คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงอะนะ แหมก็แม่เล่นอัพลุคนะคะ ลุคใหม่ของคุณอั้มพัชราภาค่ะ ลงใน IG ส่วนตัวนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้เธอไปงานของโอนิสุกะนะคะ แล้วก็โพสต์ภาพค่ะ ทุกคนก็ฮือฮาค่ะว่า อุ๊ย คุณอั้มตัดผมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเห็นเธอในลุคผมยาวตลอดนะคะ ก็เรียกเสียงฮือฮาได้แบบกระหึ่มโซเชียลเลยค่ะ ทุกคนก็แชร์ภาพนะคะ แล้วก็สงสัยค่ะ เรียกว่าสงสัยหนักมากนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณอั้มนะคะ ก็เลยมาตอบค่ะ เมื่อเช้านี้นี่เองนะคะ ของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เธอไปงานโอนิสุกะนะคะ เรียกว่ารุ่นนี้เดี๋ยวต้องขายดีแน่นอนค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเธอตอบว่าอะไรค่ะ คนถามมาเยอะเรื่องผมใส่วิกนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ คุณอั้มนะคะ ก็แท็กไปที่เพื่อนเธอนะคะ บอกว่าไม่กล้าตัดจริงหรอก ชอบแบบผมยาวมากกว่า แถมคุณเมพิชนาธนะคะ ก็ยังเข้ามาแซวค่ะว่าเห็นและอยากใส่มั่งเลย แหม นะ คนสวยนะคะ ทำอะไรก็เป็นข่าวนะคะ เป็นที่จับตามองค่ะ แล้วลุคนี้ของเธอนะคะ ก็เรียกว่าสดใสค่ะ เพราะว่ายิ่งทำให้ดูเด็กลงไปอีกนะคะ บวกกับช่วงนี้อย่างที่ทราบๆกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้กำลัง in love กับไฮโซหนุ่มนะคะ รุ่นน้องอย่างคุณพกประธานวงพรประภานะคะ เรียกว่ามุ้งมิ้งกันแบบสุดๆค่ะ อะไรก็เลยดูสดใสกันไปหมดเลยนะ เอ๊ะ หรือว่าแม่อั้มของเรานะคะ จะปรับลุคนะคะ ให้เข้ากับไฮโซหนุ่มค่ะ เพราะว่าคุณพกเองนะคะ ก็เพิ่งจะโกนหนวดโกนเคราออกไปค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของเธอนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า